ติดตามหมอลำใจเกินร้อยก็คงสิฮู้ว่าเป็นจุดกำเนิด หากบ่มีระเบียบวาทะศิลป์กับบ่มีบอยศิริชัยแล้วก็บ่มีหมอลำใจเกินร้อย
แม่นค่ะ
นะครับจังใดก็ฝากพี่น้องไว้นำแน่เป็นลูกชายคนแรกที่เปิดบันทึกหรือว่าเปิดประวัติศาสตร์
ลูกชายไงบ่เนี่ย
ลูกไส้ไงไปเฮ็ดวงเป็นของตัวเองเป็นวงแรก
อย่าว่า
หัวลานลืนคู่ก่อนหมู่
ตี้โอ้
ครับ
ลองเบิ่งก่อน
ลองเบิ่งก่อนหมู่แล้วก็วันนี้นะฮะดีใจที่ได้มีโอกาสนะครับได้เห็นน้องๆนะครับในเครือข่ายหรือว่าเป็นสายเลือดร่วมกันนะครับจากบ้านระเบียบวาทะศิลป์แตกแขนงออกไปหลายๆวงมื้อนี้ได้มาตุ่มมาโฮมกันโดยเฉพาะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
FC แฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำ
ค่ะ
ดีใจที่ได้มีโอกาสมามื้อนี้ครับ
ถือว่าเป็นเส้นทางของชีวิตของการเติบโตของ เส้นทาง
หลายๆวง
สายงานใช่ด้วยค่ะ
นะครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าบ่ได้รับโอกาส ดีๆกับคงสี บ่มีโอกาสได้ เติบโตเด้
ทั่วประเทศเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
ระเบียบวาทะศิลป์นี่คือมหาวิทยาลัย
แมนบอค่ะ
นะคันเรียนจบแล้วจะต้องไปมีหลักสูตรของตัวเอง
ค่ะ
นะมีโรงเรียนของตัวเองอีกหนึ่งผลงานเพลงซาครับมื้อนี้มีศิลปินมีนางเอกน้อยใจเกินร้อยมาพร้อมเด้อปรบมือต้อนรับน้องเพชรน้องพลอยแน่
ค่ะ มีเวนิสด้วย ขอบพระคุณค่ะ แล้วว่าชีวิตผู้สาวจนจนมีอายสนใจ สู้กับเรื่องใด ยามแพ้อายให้กำลังใจเสมอ โชคดีที่มีอายอยู่ ปลอบใจทุกเรื่องที่เจอยิ้มให้เสมอยามน้องท้อใจ คนที่พันล้านแต่อายยังตามหาน้องจนเจอ เชื่อใจได้เด้อหากไกลแล้วเจอใครทำให้หวั่นไหว ให้อายนั้นคิดฮอดน้อง ประคองทั้งดวงใจกอดหักเอาไว้ ให้แน่นแน่น ขอบคุณที่จับมือไว้ ทุกช่วงเวลาของชีวิตหูเลยเลือกคนบ่ผิดสำหรับหัวใจ โอ้ ยังเป็นอายที่น้องหักหลายมือนี้ ก็ยังเป็นคนนี้ ที่จับมือไว้ แน่น ยามเคียงข้างบ่อยากเฮียงมีอายเป็นแฟนฟ้าคนบันแต่งสาย นผูกแกนเด็กจังพอกันที่โปรดอย่าทิ่มปากันมีน้ำตา ไม่ สิตั้งใจหาตอบแทนหัวใจของอ้ายคนนี้ ผู้ชายแสนดีที่หนึ่งในใจยกให้อ้ายเลยบอกอายออกนอกเส้นใจ ให้อายไว้ใจได้เลยผู้หญิงเฉยๆคนนี้หา ขอบคุณที่จับมือไว้ ทุกช่วงเวลาของชีวิตผู้เลยเลือกคนบ่ผิดสำหรับหัวใจ โอ้ ยังเป็นอายที่น้องหักหลายมือนี้ ก็ยังเป็นคนนี้ ที่จับมือไว้แน่น อย่างเคียงข้างบ่ยานเมียมีอายเป็นแฟนฟ้าพัดปั่นแต่งสายแน่นผูกแกนเด็กจังพอกันที่โปรดอย่าทิ่มปากันมีน้ำตา ฟ้าพัดปั่นแต่งสายแน่นผูกแกนเด็กจังพอกันที่โปรดอย่าทิ่มปากันไปใส่ เลย อีหลาบ่เอาอีแม่เอาได้ลูก
ปรบมือสวดๆนะ